สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้านซอนะคะ วันนี้นะคะ เราก็จะพามาชมห้องคอมนะคะที่คณะผ้าป่าเรานะคะ
ใส่รองเท้าไม่ได้ ใส่รองเท้าเข้าไปได้เหรอ
ค่ะจัดทำขึ้นนะคะจัดทำผ้าป่าขึ้น
ครับไม่ต้องถอดรองเท้านะครับ ไปได้เลยครับ
วันที่สิบสองกุมภานะคะ เราจะมาชมนะคะ
ผ้าป่าจากโรงเรียนมานะคะทุกคน
ค่ะ มาตามชมกันเลยนะคะ
เดี๋ยว จะพาไปชมห้องคอมพิวเตอร์นะฮะของโรงเรียนบ้านสรศรี
ค่ะ
จากห้องคอมพิวเตอร์ก็กลายเป็นเศษ
เป็นอิเล็กทรอนิกส์
พวก ครับผมครับเป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์ตรงนั้นก็ได้ได้ต้องได้เก็บออกแล้วก็แทงจำหน่ายไปก็
อันนี้ผอ.ก็จะพานะคะชมนะคะ ห้องคอมพิวเตอร์นะคะที่
เพิ่งจะมาเริ่มใหม่เมื่อตอนที่เรามีงานผ้าป่า
เงิน ผ้าป่าเรานะคะ
การศึกษา
ครับ
วันที่สิบสองนะคะกุมภาที่ผ่าน
เดือนกุมภาที่ผ่านมาเนี่
อันนี้บำรุงสาย
มานะคะ
ยครับ
ดินด้วยใช่ไหมครับ
ครับอันนี้ครับอันนี้เราเพิ่มที่เราเพิ่มก็คือมีตัว
เนาะ
สำรองไฟเครื่องสำรองไฟ
ครับ
เพิ่มขึ้นให้ครับถ้าหากกรณีที่ไฟหลุดไฟกระชากก็ยังจะมีเครื่องสำรองไฟช่วย
ไฟกระชาก เป็นทุกตัวใช่ไหมครับที่พ่วงใส่
ครับครับมีทุกเครื่องครับตัวนี้
ครับ
ยกเว้นเครื่องที่มาใหม่อีกสองตัวเดี๋ยวก็ก็จะซื้อเพิ่มครับเพราะอันนี้
อ๋อยังยังไม่มีใช่ไหมครับ
อันนี้จะเป็นอ่า
ครับ
ครับอันนี้เพิ่งมามาเพิ่มใหม่ตัวนี้จะเป็นของที่อ่า
ครับ
นะของท่านผู้ใหญ่การให้มาบริจาคเพิ่ม
ค่ะเราก็จะมาชมห้องคอมพิวเตอร์นะคะอันนี้ก็ ห้องคอมพิวเตอร์ที่แอดนิตยาเคย
ในช่วงเดือนเมษาช่วงเสร็จสงกรานต์ครับ
พามาชมแล้วนะคะก็จะพามาชมอีกนะคะเนี่ยค่ะ
ครับแล้วก็ จะมีบริการ
แต่ไฟที่เนี่ยเพียงพอใช่ไหมครับคุณบอ
คน
ไฟห้องนี้ก็ใช่ครับเป็นเพราะว่าเขาเขา
สามารถที่จะรองรับ
เขาเป็นเป็นห้องคอมเดิมอยู่แล้วครับระบบการเดินไฟเขาก็
คอมพิวเตอร์ทุกตัวได้ ครับ
อ่ารองรับตัวนี้อยู่แล้วครับ
โอเคครับ เรามีเครื่องสำรองไฟไฟเป็น ตัวตัวนี้จะเป็นตัว
คอมครับ
เวลาไฟดับมันจะ
ใช่ครับ
มันจะ save ทุกอย่างในตัวคอม
ครับผมก็
ยังเหลือสองตัวพี่ว่า
ครับผมครับ นะ วันนี้ก็คือก็ถามว่าพอดีกับเด็กเราใกล้เคียงกับจำนวนเด็กเรา
ครับ
ครับวันนี้ก็มีสิบสองสิบเครื่องครับเด็กเราสูงสุด
เริ่มเริ่มที่ชั้นไหนครับที่ให้เรียนคอมเนี่ยหรือหรือว่าตั้งแต่ประถมปหนึ่งเลย
เราให้ให้เรียนระดับ ระดับประถมทุกชั้น
ปหนึ่งเลยขึ้นมาแล้วก็มีชั่วโมงให้เขามาเรียนคอม
ครับผม จัดจัดเป็นชั่วโมงเรียนให้ครับก็จะ
ครับ ดีครับ
ควบควบชั้นเรียนเลยครับเพราะว่าเด็กเรามีน้อย
ครับผม
อย่างปหนึ่งมีห้าคนปสองมีสี่คนนะครับก็ปหนึ่งปสองมาเรียนพร้อมกัน
ครับ
ครับยกเว้นระดับเดียวคือระดับชั้นปสี่ที่เขามีเด็กสิบสามคนก็ เข้าเข้าเฉพาะระดับของเขา
ครับ
ครับนะอันนี้ส่วนคุณครูก็จะมีคุณครูสอนคอม โดยเฉพาะหนึ่งท่าน
ครับ
ก็จะมามาสอนคอมพิวเตอร์ตัวนี้แล้วก็เราอีกตัวหนึ่งก็คือบริการชุมชนครับก็คือ พวกกลุ่มแม่บ้านก็ติดต่อมาว่าอยากจะขอมาเรียนพวกโปรแกรม
ครับ
Word เพื่อที่เอาไปใช้ในงานของงานชุมชนครับเราก็ยินดีแต่ว่าก็จะเป็นลักษณะของการเรียนในช่วงหลังเลิกเรียนครับก็จะมีคุณครูของเราซึ่งเป็นคนคนของหมู่บ้านนี้คุณครูอยู่หมู่บ้านนี้ก็จะจะมาเปิดสอนให้ในช่วงช่วงเย็น
ครับ ครับ
ทีนี้ก็เป็นลูกศิษย์ใช่ไหม
ครับ เนี่ยครับ
ใช่
ทีนี้ก็มาเรียนด้วยอืมสุดยอดเลย
ใช่ค่ะเป็นลูกศิษย์
ว่าที่อบต
เราน่าสนใจเนาะ
ว่าที่อบตต้องมาเรียนนะพ่อ
หัวหน้าห้องครับ
เราก็น่า
ใช่ไหม
เรียน
อบตใช่ไหมว่าที่อบตนะครับสมัยหน้า
ไม่ไม่ได้ว่านะคะ เพราะว่าจะเอาไปทำของกองทุนหมู่บ้าน
ที่ของของศูนย์สาธิตหมู่บ้านก็เวลาเขาจะไปเข้าคีย์ข้อมูลอะไรตรงนี้ครับก็จะเป็นพวกเรียนโปรแกรมการพิมพ์งาน
ครับ
ที่เป็นพื้นฐานในการทำพวกนี้ครับ
พัฒนาให้กับทางชุมชนด้วย
ครับผมครับก็ก็รองรับตรงนี้ได้ด้วยครับ
ดีอย่างข้างบนก็ทำสีใหม่นะคุณไปดูไหมครับที่นี่นะ
ครับ
ทำสีทำห้องห้องเรียนใหม่หมดเลย
ครับถ้า หาเงินที่ที่พระป่าคณะคุณครูครับ
เปิดพัดลม
ขอว่า
พัดลมได้ไหม
อยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรคุณครูว่าอยากจะเห็นสีในห้องเพราะว่าสี
เปิดพัดลม
ประมาณ
พัดลม
เกือบเกือบสิบปีแล้วมั้งครับ
อ๋อคือทำสี
เนี่ย
ครับ คือทาสีห้องใหม่ครับครับผมห้องเพื่อที่ให้เกิดบรรยากาศในการเรียนที่ที่ดีขึ้นครับครับแล้วก็ทางอาคาร
พวกเราจะขึ้นไปดูไหม
ถ้าจะขึ้นดูก็ผมก็จะพาเชิญชม
ถ้าไม่ไปก็จะได้ไม่ไป ถ้าไปเสียงส่วนมากไปก็คือไป
ฮะฮะฮะ
โอเค โอเคตามนั้นครับ มองหน้ากันรู้
จะไปดูหรือว่า
ไม่ไป
อ๋อครับครับ
ถ้าไม่ไปผู้ใหญ่จะพาไปดูวัด
ใช่เพราะผมทำป้าทำ
ครับผมครับ
นะครับ จะไปเลยไปดูวัด วัดป่าห้วยบง
เห็น
อ๋อ
ค่ะ
เห็นผู้ใหญ่โพสต์อยู่นะ
ครับ
นั่นแหละครับ
เดี๋ยวเราจะเลยไปดูวัด
ครับ
ผู้ใหญ่โพสต์
ห้วยบงนะคะ
ครับ
ที่เราได้เทพื้นนะคะ
โอ้โหในชุมชนละค่ะ
ขอบคุณ
โพสเองค่ะ
ทีมงาน เอฟ ซี ทุกท่านขอบคุณทีมงานยูทูบเบอร์เป็นสะพานบุญให้กับเราครับผมขอบคุณทุกท่านครับ
หน่วยการโรงเรียนบ้านสรศรีด้วยนะคะขอบคุณค่ะ ไปเดี๋ยวเราไปต่อที่วัดนะคะ
ขอบคุณครับ ครับ ภาค
เพราะว่าพวกนี้มันเป็น
ครับ เพราะว่ามันก็ไม่ใช่
เห็นอยู่ครับว่าทำไมมีแค่นี้
เท่านี้เหรอ
เมื่อกี้ก็ที่โรงเรียนจำปาดงก็มิกเสีย
อ๋อหนูถ่ายรูปให้นะ
เครื่องเสียง
แป๊บนึง
เสีย
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ดีครับผม
นะคะ
ครับท่านผอรับแทนนะครับเด็กๆนะครับมอบให้ผอรับผิดชอบนะครับ ครับน้องๆนะเงินอยู่ที่ผอขอบคุณมากนะครับถือว่าสนุกสนานร่วมกันนิดนึงนะครับถ้ามีโอกาสวันข้างหน้าจะมาสนุกสนานกันนะ อ่ะ